สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเรียกคิวนะครับ แล้วก็รับคิวแบบไม่ใช้กระดาษนะครับ ปกติเราไปใช้บริการที่ไหนเนี่ย เวลารับคิวก็จะรับผ่านกระดาษใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการ อ่าสิ้นเปลืองกระดาษนะครับ แต่มันก็สะดวกครับ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ เราก็มาเปลี่ยนใช้แบบ QRCODE สแกน แล้วก็รับคิวแทน ก็จะเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ใช้กระดาษ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าหน่วยงานของเราเนี่ยทันสมัยนะครับ โดยรวมนะครับ ระบบนี้ก็จะเป็นระบบเรียกคิวนะครับ แล้วก็สามารถเรียกคิวผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็คนที่รับคิวนะก็ไม่ต้องรับคิวผ่านกระดาษครับทำการสแกน QRCODE แล้วก็รับคิวได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจตัวโปรแกรมนะครับ หรือจะซื้อโปรแกรม หรือจะเรียนเขียนโปรแกรม หรืออยากจะให้เขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาพูดคุยกันได้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัวโปรแกรมนี้กันดีกว่า นี่ก็คือหน้าหน้านี้เป็นหน้าจอสำหรับให้ผู้บริการนะครับ ก็คือคนที่รอคิวดูนะครับ ซ้ายล่างตรงนี้ก็จะเป็น YouTube นะครับกำลังวิ่งอยู่ เราสามารถเอาลิงก์ YouTube เนี่ยมาแปะวางได้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดการที่หลังบ้านนะครับ ว่าเราจะเอา YouTube อะไรให้คนรอเขาดูนะครับ ตรงนี้กำลังเรียกคิวหมายเลขครับ ก็จะมีคิวหมายเลข แล้วก็ช่องบริการขึ้นมานะครับ ว่ากำลังเรียกคิวไหนหมายเลขไหนอยู่ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคิวที่เรียกล่าสุดครับ ก็จะโชว์ที่ขวามือครับ ข้างบนก็จะเป็นเวลาครับ ผู้จัดทำชื่อโปรแกรมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมามาดูที่หลังบ้าน หลังบ้านเนี่ยเราก็มาตั้งค่าเสียงครับ เราสามารถตั้งค่าเสียงเองได้นะแต่ว่าเราอยากมีเสียงของตัวเอง เราอยากจะเอาเสียงตัวเองเข้าไปนะครับ เช่นเสียงที่เรียกว่าเชิญหมายเลข ช่องบริการอะไร แล้วก็เสียงเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ ก็อัปโหลดเข้าไปนะครับ ต่อมาช่องบริการนะครับ เราสามารถเพิ่มช่องบริการของตัวเองได้ครับ เช่นหนึ่งสองสามสี่นะครับ ตัวจะเพิ่มเข้าอีกนะครับ สมมติว่ามีช่องห้าก็เพิ่มไปครับช่องห้านี่สมมติว่าช่องสามไม่พร้อมครับ ช่องสามครับไม่ต้องใช้งาน ก็สามารถทำจากตรงนี้ได้เลยครับง่ายๆ ต่อมาตั้งค่าระบบครับ ก็จะมาตั้งค่าตัว YouTube นะครับ นี่ตัวลิงก์ YouTube ตรงนี้ หรือว่าจะมารีเซ็ตคิวนะครับ ก็คือหนึ่งวันแล้วเนี่ยครบวันหนึ่งแล้วก็มารีเซ็ตคิวใหม่นะครับ ให้เริ่มเลขหนึ่งใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์จอเรียกคิวนะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็นตู้รับคิวครับ ก็คือ QRCODE อ่าคลิกเข้ามาครับ ก็จะเป็นการสแกน QRCODE นะครับ ต่อมาเนี่ยก็ช่องบริการเนี่ยจะมีลิงก์นะครับ แล้วก็ลิงก์เนี่ยไปให้พนักงานที่ดูแลช่องบริการนั้นอ่าเอาไว้ใช้นะครับ เวลาใช้ก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับนี่ ก็กดผ่านมือถือก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่มีคิวนะครับ ก็คือยังไม่มีลูกค้าสแกน QRCODE นะครับ มันก็จะกดไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีคิวนะครับ ถ้ามีคิวรอกี่คิวเนี่ยจะขึ้นมาด้วยครับว่าตอนนี้มีลูกค้ารอกี่คิวแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาจากตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราลองใช้งานเลยดีกว่าครับ ขวามือเนี่ยผมเอามือถือมาสแกน QRCODE นะครับอ่าเพื่อรับคิวนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสแกน QRCODE เพื่อรับคิวนะครับเห็นไหมครับ ก็จะได้คิวมาครับ ก็คือคิวศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับขึ้นมาแล้วคิวศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวนี้ก็จะมีปุ่มรับบันทึกรูปภาพคิวเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลขคิวขึ้นมา มีวันที่ออกคิว แล้วก็เวลาที่ออกคิวนะครับเสร็จแล้วก็เนี่ยข้างขวาล่างตรงนี้ครับ ก็จะมีรับคิวใหม่นะครับสมมติว่าสแกนแล้วอยากจะได้คิวใหม่นะครับ ก็กดปุ่มคิวรับคิวใหม่นะครับ คราวนี้มาที่ช่องของพนักงานนะครับ เห็นไหมครับ พนักงานก็จะเห็นแล้วครับว่ามีหนึ่งคิวรออยู่อ่านะครับมีหนึ่งคิวรออยู่ ก็สามารถกดเรียกคิวได้แล้ว สมมติว่ามีสองคิวนะครับ สมมติว่ามีสองคิว สมมติว่าผมรับคิวใหม่เพิ่มอีกคิวหนึ่งนะครับ สมมติว่าใช้เครื่องนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีเครื่องเดียวนะครับ ก็กดรับคิวใหม่ เห็นไหมก็จะเป็นคิวที่สองเห็นไหมครับ พนักงานตรงนี้ก็จะขึ้นมาเลยครับว่ามีสองคิวรออยู่ เห็นไหมครับว่าตัวพนักงานเองอ่ะที่เครื่องมือถือหรือคอมพิวเตอร์พนักงานอ่ะก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีกี่คิวที่รออยู่นะครับ แล้วตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีช่องบริการทั้งหมดห้าช่องบริการนะครับ สามารถดูได้ด้วยว่าข้างล่างเนี่ยตรงช่องบริการเนี่ยช่องบริการไหนเนี่ยกำลังรันเลขคิวไหนอยู่นะครับ ดูจากตรงนี้ได้ด้วยอ่าสมมติว่าผมเรียกคิวนะครับ
เชิญคิวหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ช่องหนึ่ง
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าก็จะมีเสียงเรียกคิวออกมาแบบนี้นะครับ คราวนี้ไปที่หน้าเรียกคิวของพนักงานครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหลือหนึ่งคิว ก็สามารถเรียกคิวซ้ำได้
เชิญคิวหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ช่องหนึ่ง
หรือว่าผมเปลี่ยนใหม่ครับ ไม่ใช่พนักงาน ต่อไปคิวที่สองเป็นพนักงานคนที่ห้านะครับ ช่องที่ห้าอ่าผมเปลี่ยนมาเป็นช่องที่ห้าแล้วเห็นไหมครับเนี่ยคือช่องที่ห้านะครับ ตรงเนี้ยช่องที่ห้าก็จะเห็นเลยว่าคิวที่รันอยู่ก็คือคิวที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งรันอยู่ เห็นไหมครับ ก็กดคิวต่อไปเลยครับ
เชิญคิวหมายเลขศูนย์ศูนย์สองที่ช่องห้า
ครับคิวศูนย์สองสองเนี่ยคือช่องที่ห้านะครับเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยช่องที่ห้า พอคิวหมดแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าจะกดไม่ได้แล้ว เพราะว่าคิวหมดแล้ว ไม่มีใครมาสแกนอ่าเข้ามานะครับอ่าสมมติว่าผมเปิดหน้าหนึ่งนะสมมติว่ามีคนรับคิวใหม่เข้ามาอีกเห็นไหมครับ มันก็จะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับเด้งแบบเรียลไทม์เลยเห็นไหมมีคิวใหม่รอหนึ่งคิว ก็สามารถกดเรียกคิวได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมเรียกคิวนะครับที่สามารถรองรับเรียกคิวผ่านมือถือได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ พนักงานมีแค่มือถือก็กดเรียกคิวได้เลยนะครับ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องติดตั้งอะไรวุ่นวายยุ่งยากนะครับ ราคาก็ถูกด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถรองรับเป็นบัตรคิวนะครับ แบบออนไลน์นะครับ สแกน QRCODE รับคิวผ่านมือถือนะครับ ไม่ต้องปริ้นกระดาษออกมาครับ แสดงถึงว่าหน่วยงานเราเนี่ยเทคโนโลยีอ่าสูงนะครับ ไม่ต้องกดบัตรคิวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็คือทำให้เป็นสังคมไร้กระดาษอ่าเป็นไปในตัวเลยนะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ย ก็ทักเข้ามาคุยกันได้ครับ อยากเรียนเขียนเขียนโปรแกรม หรือว่าจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ